เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่องกอล์ฟมินิ X2 นะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Demon Slayer นะครับผมก็อ่านไม่ทัน อะไรวะเนี่ย Demon Slayer Infinity Castle นะครับผม เกาะเต่าหรือเปล่า <laughs> โอเคก็เดี๋ยวจะมารีวิวเกมนี้กันนะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เป็นเกมที่ผมรีวิวมาค่อนข้างเยอะแล้วนะสำหรับเกมพวก Demon Slayer อะไรแบบนี้ผมรีวิวแทบทุกเกมเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแจ๋วนะครับ ก็เดี๋ยวมาโหลดเกมเอ้ยมาโหลดแอป x7 Game กันก่อนนะครับ อันดับแรกก็เข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดของคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดขวาบนเลยนะครับ ตรงนี้ กดดาวน์โหลดไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บดิ มายัง รอนานแล้วนะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องผมค่อนข้างช้า โอเค มาแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการโหลดให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาติดตั้งพร้อมกันเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เราก็กดอัปเดต เอ้ย กดติดตั้งไปเลยนะตรงนี้นะ แต่ของผมมันจะขึ้นอัปเดตเพราะว่า ผมมีแอปอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ นะ ก็เป็นแอปที่ผมใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าเล่นเกมบ่อยนะครับ ก็ต้องใช้ มันต้องจำเป็นนะครับผมเวลาโหลดเกมนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดกันนะ ดาวน์โหลดในแอปนี้นะครับ แล้วก็กด booster ก่อนนะครับผมเพื่อ จะทำให้เกมมันไม่หน่วงนะครับ ตอนนี้ทางด้าน Booster ก็สนับสนุนเกม 400 กว่าเกมแล้วนะเนี่ยผมนี่ เปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูว่าโอ้ยภาพยังสวยดูดิ โหลดอีก 64 เมกนะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง มันน่าจะอัปเดตมานะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมอัปเดต เอ้ยผมโหลดไปแล้วนะ แต่มันเหมือนจะให้อัปเดตใหม่นะครับ เกมมันอัปเดตไง แล้วครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะครับ ก็กดไปที่ ลงชื่อเข้าใช้และลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ หรือว่าใครจะลงทะเบียนด้วย Google ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ผมลงทะเบียนด้วยอีเมลแล้วกันนะครับ ก็กดมาแล้วก็มันจะมีคำว่ากล่องจดหมายนะครับ ให้ ใส่อีเมลของเราไปนะครับผมสักอีเมลหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอกรอกอีเมลแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็กรอกอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากดรับรหัสได้เลยนะตอนนี้ นะครับผมก็รอประมาณ 10 วินาทีนะครับ รวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะ นี่ครับผมอ่ะรอแป๊บหนึ่ง นับ1 ถึง 10ได้เลยนะ โอเค มาแล้วนะครับ ตอนนี้แบบรวดเร็วของรหัสของพี่ก็คือ 68เนี่ยครับ687 แล้วก็ 065 นะครับเรากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะตรงนี้ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วดูภาพดิ ภาพยังสวยนะครับ โอ้แบบฟังแฟงแฟงฟองฟัง น่าจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยนะนี่ เพราะว่ามันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันเป็นปราสาทอะปราสาทของผู้เอ้ยมันชื่ออะไรมะ จำไม่ได้นะครับโอ้โหเศร้าจัด ไม่ได้ดูนานนะครับเป็นปราสาทของ มันเป็นตัวเก่งที่สุดอะในเรื่องอะใช่ไหมมูซันปราสาทมูซัน ไหนผมลองเข้าไปดูที่แปลภาษาก่อนดิว่ามันมีแปลให้ผมไหม นี่ก็มีเหมือนเดิมนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยนะครับเพื่อการแปลนะครับที่ถูกต้องกดเริ่มต้นไปเลยนี่นะครับแล้วก็รอโหลดถึง100นะครับแค่นี้ นะครับผมสำหรับการแปลนะ เราเข้าเกมไปเลยครับ เพราะว่าผมชอบเล่น แนวจีน จีนเตรีย นี่เป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยนะ ปานตะวันก็จะมาแล้วนะครับ ผมรอภาคใหม่อยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวรอดู Let's go ชวนเธอมาขยับ เอาละ อันนี้คืออะไรครับ มาแล้ว ผมรอลุ้นอยู่เพราะว่าเกมมันสวยมากภาพสวยจัดเลย ผมบอกว่าเกมนี้เหมาะสำหรับอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนี่ก็เป็นบทสนทนาของ เรนโงคุกับ อสูรนะครับ และดูภาพฮะภาพอย่างสวยครับ ภาพแตกต่างจากไอ้นี่เลยนะ นี่ไงโอ้แล้วมันเห็นฉากต่อสู้ด้วยไง ปักเรียบร้อย แล้วก็โดนเจาะรูโดนัทหรอก กดข้ามไปเลยครับ เอาแล้วยังไงต่อ ดาบปาน มันเขาเรียกว่าปานเลยปานเพลิงอะปานไฟอะ ฟืด แล้วยังไงครับ จ้วงโดนัทเข้าไป กดข้ามไปเลยดีกว่า อ้าวแล้วไปเลยครับไม่ทันได้ดูโดนัท อุ้ยดูภาพดิ ท่านผู้ชมดูภาพครับ ทำไมเกมพวกไอ้ดาบพิฆาตอสูรมันภาพสวยทุกเกมเลยนะ เท่าที่ผมรีวิวมาแบบ 4-5 เกมอะภาพสวยทุกเกมเลยนะสำหรับแอป x7 Game อะ อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว turn based เหมือนกันนะส่วนมากก็จะเป็นเกมแนว turn based นะครับ เขาให้เลือกตัวนะผมเลือกเป็นผู้ชายแล้วกัน SR สำหรับเกม Demon Slayer นี่มันภาพสวยทุกเกมนะ น่าจะเป็นอนิเมะที่แบบลงทุนกับเกมเยอะด้วยนะครับ Let's go ไป นี่เป็นดาบไม้ครับผม น่าจะเป็นตัวผมเอง น่าจะเป็นตัวผมเองครับ กดเอา auto mod ไป สู้ auto นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันมีไอ้นี่ให้ไหม การแปลเดี๋ยวไม่ใช่ เร่งความเร็ว เร่งได้ด้วยนะครับ ผมลองดูนะ มันจะหลุดหรือเปล่าวะ เอาไปที่3แล้วกัน ลองดู ดูฟันโทษเร็ว อันนี้ผมเร่งความเร็วอยู่นะ เกมมันเลยเร็วด้วยนะ นี่เป็นไง เลือกผู้ชายดิ ผมมันแจกตัวเยอะนะนี่3ตัวแล้วนะครับตอนนี้ มาถึงก็แจก3ตัวแล้วนะ ไป ผมเร่งความเร็วนะ เพื่อจะได้ไม่ให้เสียเวลาในการเล่นนะ มันดีตรงนี้แหละนะครับสำหรับเกมในแอป x7 Game อ่ะ มันจะมีเร่งความเร็วให้แทบทุกเกมเลยนะครับ ผมลองปรับอีกนิดนึงได้ไหม ไหนว่ามันอยู่ไหนว่าแอป x7 Game แอปหายอ่ะ ช่างมาล่านะครับ แอปหายอ่ะตอนนี้ ฟันรัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆใช้ดิ ใช้ปาน จึกจักจึกจัก โหดูอย่างนัวอย่างนัว ภาพโคตรสวย เรียบร้อยครับสำหรับการตีบอส มา เอาอีกที เอาแล้วครับ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้ว เขาให้เราทำอะไรนะ น่าจะมีระบบการสุ่มกาชาด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกมแบบนี้ก็จะเป็นสุ่มกาชา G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  เอาละ นี่ฮะ มาแล้ว โอ้โห แล้วดูภาพ โอ้ย อลังการสุดๆ เป็นพลุมาครับ อย่าบอกนะว่าได้อะ เปิดทีเดียวหมดนะ ปึ๊บ ปั๊บ อุ้ย เรียบร้อย เซนิเซอร์ 5 ดาวครับผม SSR โอ้ย อันนี้ตัวอะไรวะ อันนี้ได้มาแล้วครับตัวนี้นะ จึ๊บ โอเค ได้เซนิสึมานะครับ กดออก กดออก เซนิสึ ตัวที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนะ ตัวนี้เลย อัปเกรดได้นะครับ ไป ลองไปสู้ดูครับ ให้เซนิสึอยู่ข้างหลังดีกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ไม่ ป๊อตไง ป๊อต ผมใส่ตัวละครไปอีกได้ไหมเนี่ย มันไม่ให้ใส่แล้ว เดี๋ยวลองไปเล่นดูฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาโชว์ skill หน่อย อันนี้คืออะไรเนี่ย ชวิงชวิงชวิงโอ้โหอ๋อ มันไม่ไปฟันเลยนะ มันอยู่กับที่แล้วมันก็แบบเหมือนมันเร็วแบบมันเร็วจัดอะ มันเร็วจัดอะแบบจับ จึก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 โอ้โหตีเป็นพันครับ อย่างตึง เอา แล้วทำไมมันเล่นรัวๆเลยวะเนี่ย จึบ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  อย่างตึงครับ แล้วมันมีกี่ด่านวะเนี่ยทำไมมันเล่นรัวๆเลยวะเฮ้ย skill ทำงานจุกชักชึกชัก มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เลยเนาะมันแบบฟันจึ๊กจึ๊กหาย เอาแล้วน่าจะถึง last boss แล้วตอนนี้ เป็นอสูรนะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน โอ้ตีแทบไม่เข้าครับ อย่าบอกนะเขาจงใจให้เราแพ้ตานี้เนี่ย โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยครับเขาน่าจะจงใจให้เราแพ้ตานี้นะ โอ้โหเดี๋ยว ทำไมเขามาช่วยเราอ่ะ ตึงจัดเลยครับ อ๋อนี่ไงเขาโปรโมท โอ้โหถึงว่าโอ้ my god โปรโมทเฉยเลยฮะเขาให้อยากให้เราเติมหรือเปล่านะ นี่เซนิสึเราครับ อันนี้คืออะไรวะ ผมขอดูระบบเกมก่อนนะ มีตั๋วด้วยมีตั๋วกี่อัน อันเดียวเอง โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมถ้ามีเกมอะไรมาแนะนำก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
เป็นให้เธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.